สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับวันนี้ตามที่ผมพูดไปเมื่อวานนะครับผมจะรีวิวตัวละครเก่าครับซึ่งก็คือเยอม่านั่นเองฮะแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นเดี๋ยวเราไปพูดเรื่อง 4UR ที่ผ่านมาก่อนนะฮะ กูมิออกมาประกาศแล้วครับว่าไม่ยอมรับนะครับ <laughs> ว่ามันบั๊กนะครับ กูมิบอกว่าทุกอย่างมันปกติดีฮะแต่มันจะปกติดีไปได้ยังไงในเมื่อ หลักฐานมันมาแบบเดียวกับทาง JP แล้วทาง JP เขายอมรับว่ามันผิด แต่ผมกล่าวไว้แล้วล่ะฮะว่ากูมิจะไม่ยอมรับนะครับเพราะว่ากูมิคงไม่อยากจ่ายชดเชยแล้วก็ กูมิคงคิดว่ามัน ไม่รู้จะแก้ยังไงอะครับก็เลยต้องพยายามไม่ยอมรับแล้วปล่อยมันผ่านไปอะไรประมาณเนี้ยทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละครับว่าเราจะยอมรับมันได้ไหมจะไปต่อไหมหรือจะยังไงส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะไปต่อนะครับแต่ผมก็จะขอดูไปอีกสักพักนึงว่ากูมิเนี่ยจะเล่นตุกติกอะไรอีกหรือเปล่าถ้ายังมีอีกยังมาอย่างนี้อีกอย่างงู้นอย่างนี้อีกไว้แน่ผมอาจจะเลิกจริงๆก็ได้นะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคกับ player แบบเรานะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อยากจะบอกว่า เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวตัวละครเก่าที่ไม่ได้ทำกันมานานนะครับก็คือเยอะมากนั่นเองนะฮะแล้วก็ เมื่อวานมีคนถามว่าการ์ดDemon War เต็มหรือยังก็ตอบว่ายังไม่เต็มนะครับยังขาดอีก50 shard นะครับผมยังไม่ได้รีบซื้ออะไรผมรอเพชรแจกฟรีไม่อยากเติมตังค์ฮะ <laughs> จริงๆก็ซื้อถ้าซื้อตอนนี้ก็ทำได้เลยแหละแต่ว่าผมรอเพชรฟรีก่อนเท่านั้นเองฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับเยอม่าเนี่ยเป็นไวกิ้งนะครับเป็นตัวละครที่ เกิดมาตั้งแต่แรกๆของเกมเลยฮะคือตั้งเป็นตัวละครตัวที่2ที่เกม add เข้ามานะครับเป็นตัวละครตัวที่2ที่เกม add เข้ามาต่อจากเฟเดริก้านะฮะและเชื่อไหมว่าจนตอนนี้ผมก็ยังไม่มี <laughs> ผมไม่รู้ทำไมว่าผมถึงจั่วไม่ได้เยอะมากสักที <laughs> คือตัวละครเก่านี่รู้สึกว่ายังไม่มีเยอะมากกับวิเนล่ามั้ง เยอะมากนี่เป็นตัวที่ ไม่ได้รับเรตติ้งให้เป็นตัวที่เก่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมตอบเลยว่าใช้งานได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าธาตุลมแบบเป็นธาตุที่1คือมี team composition ที่ดีมีการ์ดบวก damage แล้วก็ มี อาวุธไม่เกี่ยวหรอกครับอาวุธมันก็ทั่วไปแหละฮะแต่ว่ามันมีการ์ดบวก support ที่ดีแล้วก็มี team composition ที่ดีนั่นเองนะฮะสำหรับ เยอะมากเนี่ยครับหลักๆก็คือเราจะเล่นเป็นไวกิ้งเลยฮะตัว Knight ตัว Thief เนี่ยเป็นแค่ส่วนสำรองที่มีไว้ให้เราเท่านั้นเองฮะอาวุธของเยอะมากก็คือขวานนะครับ สำหรับ TMR นะครับคือเสื้อนะครับที่บวก HP 440 Defense 8 Spirit 4 เนี่ย stat ก็พอไปไหวนะครับแต่ว่า TMR Skill เนี่ยจัดว่าดีมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่ง TMR ที่ผมอยากได้นะครับเพราะว่ามันบวก Attack 40% 3 turn แล้วก็บวก Accuracy 63 turn นะครับซึ่งมันดีมากๆเลย ส่วนนี่ครับบวก Critical Damage กับ Accuracy นะครับเพราะฉะนั้นเยอะมากเวลาเล่นเนี่ยเราจะต้องใส่ของที่เน้น Critical เข้าไปเยอะๆนะครับ จะได้ตีให้มันคีนะครับแล้วมันจะได้พลังจาก Master Ability นะครับเพราะนั้นเวลาเราบิ้วของอะไรก็พยายามยัด Critical ลงไปเยอะๆนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ย Critical stack กันได้แล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ โอเคสำหรับเยอะมากก็ตีธาตุดินแรงนะครับ แล้วก็กัน เนี่ยครับกันปืนนะครับ แต่ว่าแพ้เวทแพ้แทงครับ ที่เหลือก็ปกตินะครับ ก็เป็นตามสไตล์ตัวธาตุลม melee นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อ skill ของ Main Job นะครับ ซึ่งก็คือ Knee Breaker นะครับ อันนี้ทำให้เกิด Immobilize ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ skill เป็น range ด้วยนะฮะ3ช่อง ซึ่งมันดีมากๆนะครับ เป็น skill หนึ่งใน skill หากินของเยอะมากนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับคือ Rebellious Spirit นะครับ คือเป็นบวก Defense 3 turn นะครับ แล้วก็แต่ว่าลด Evasion นะครับ ซึ่งตัวเยอม่าเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรจะเล่น Evade อยู่แล้วนะ ก็คือไปสายที่บวก Attack สุดทางแล้วก็ใส่เกราะหนักกัน damage ไปเลยนะครับ แล้วก็บวก Attack ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น skill ที่ดีนะครับ อันถัดไปก็คือ Full Body Blow นะครับ Full Body Blow เนี่ยเป็น skill ที่แรงนะครับ แต่ว่ามี cast time 4 tick นะ5 tick นะครับ5 tick เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่า4 tick เออใช่5 tick เพราะมัน400 240 นะ5 tick เนี่ยผมรู้สึกว่า skill เนี้ยเอาจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ AP เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะไม่ใช้ skill นี้นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับDrain Cyclone เนี่ยเป็น skill ดูด HP นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ดีและดูดหมู่นะครับควรจะอัพไว้นะครับ Killing Act นะครับบวก Human Killer นะครับ แล้วบวก damage 205%อันนี้สำคัญมากๆ ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ เป็น skill ที่ดีนะครับ ส่วนอีก 2 skill นะครับ1คือ skill Launch นะครับ Launch นี่คือบวก Critical Chance 35%ซึ่งทำไมมันถึงดี เพราะว่ามันคือ skill ที่ไปบวกกับ Master Ability ของนางนั่นเองนะฮะ ก็คือแล้วก็ range ถึง 3 ช่องนะครับ ส่วนอันนี้นะครับบวก Brave ให้ตัวเองอันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับ อันที่อัพก็คืออัพเต็มไปเลยนะครับ ส่วน skill ของ Knight เนี่ย พวก skill break ทั้งหลายแหล่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเยอะมากนะครับถึงจะมี Trinity Break ก็ตามนะครับ แต่ว่า skill Launch เนี่ยเป็น skill ที่ดีมาก เพราะว่าที่จำเป็นต้องไปเล่นเป็นไวกิ้งเพราะว่า Launch เนี่ยแหละครับ ที่เหลือก็อันนี้ เยอะมากเนี่ยถูกเอามาใช้ใน raid สำหรับการ steal time แล้วก็ steal vision อะไรพวกนี้นะครับทำให้บอสตีวืดนะครับซึ่งมันก็ใช้เท่านั้นแหละฮะ ส่วนLimit Burst เนี่ยมันก็ดีอยู่นะแต่มันใช้ AP 43อันนี้จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ เพราะว่า มัน ทำให้ตัวเองอึดขึ้นและทำให้ศัตรูบางลงนะครับ เป็น skill ที่ดีนะครับ แล้วก็ ส่วน skill สีเขียวนะครับ ก็แน่นอนว่าเราจะใช้ Viking Law นะครับบวก Attack กับ HP นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ เราจะบวก Thief Law นะครับ คือ Agility กับบวก Move นะครับ ซึ่งมันโอเค แต่ว่าถ้าใครอยากให้เยอม่ามี HP เยอะๆนะครับ ก็ใส่อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่ายังไง Move กับ Agility นั่นดีกว่าแน่นอนนะครับ ส่วน อันนี้นะครับก็ เมื่อโดนตีจะเพิ่ม HP นะครับ 25% นะครับ แล้วก็ใส่ Berserk ให้ตัวเองนะครับ ใช้อันนี้แหละครับ ดีแล้วครับ นะครับ จริงๆหรือบางคนก็ชอบใช้ Quick Action นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวผมเองผมชอบเน้นตีแรงนะ โอเค ส่วนในอาวุธนะครับ แน่นอนว่า Equipment ของเยอะมากก็คือขวานทองนั่นเองฮะ ผมน่าจะยังไม่ได้ craft ออกมานะครับ น่าจะยัง เพราะว่าฟาร์มไปแล้วหรอมั้ง หรือไม่ได้ฟาร์มไม่รู้ จำไม่ได้ <laughs> คือ ไม่ได้ฟาร์ม อ๋อ ฟาร์มไว้เนี่ย มี recipe 65 อันนะครับ มีของฟาร์มได้ ก็คือขวานอันนี้แหละครับ type critical น่าจะมีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เอา type critical ก็ได้ครับ เพราะว่ามันบวกกับ skill TMR ของนางนะครับ skill master ability ของนางนะครับ เอา type เป็น type critical น่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครชอบความแรงจะแบบ assault เพื่อเผื่อตัวอื่นตัวข้างหน้าที่เป็นไวกิ้งมาในอนาคตก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับชุดเกราะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอกับใครนะครับ หรือไม่ก็ใส่แหวนบวก critical ก็ได้นะครับ แหวน Alexandrite Ring นะครับ แล้วก็สำหรับ TMR ก็ผมเชื่อว่าเยอะมากเนี่ยไม่น่าจะเป็นตัวที่เป็น damage หลักแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าในมองในแง่ของจะเอากระดิ่งมาใส่ให้นางดีไหมก็อาจจะไม่ดีนะครับ เพราะอาจจะมีตัวที่เก่งกว่านางและเหมาะกับกระดิ่งมากกว่านางก็ไม่เป็นไรครับ ก็ skill อะไรก็ได้ที่มัน buff attack ก็ได้ครับ เอามาใส่ได้เลยฮะจริงๆอย่างหูหมานี้มันก็บวก attack หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋ออันนี้บวกแต่ magic ใส่อันไหนก็ได้ครับ จริงๆก็คือทีมถนัดอันไหนก็ใส่อันนั้นนะครับ ส่วนการ์ดนะครับเยอม่าเป็นตัว slash แบบ slash เลยฮะ full slash เลยฮะ full slash ก็คือทุกอย่างเป็น slash ไปหมดเลยฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการ์ดที่เหมาะกับนางก็คือการ์ดบวก slash ทั้งหลายแหละ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่ บวก slash บวก defense คู่กับ slash ของตัวใบ MR หรือ แม้กระทั่ง ใบนี้นะครับ ไหนนะEcho Skimming นะครับ หรือว่าจะเป็น ใบนี้ก็ได้ครับ บวก agility บวก slash นะครับ คือมันเลือกได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ส่วน Summon นะครับ Summon เนี่ยEsper ที่บวก slash เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าแรงที่สุดเนี่ย ผมก็จะพูดว่าโอดิน แต่อย่างที่ผมพูดเหมือนเดิมเลยฮะว่าเยอะมากไม่ใช่ตัว damage หลักอีกแล้วนะฮะใน patch ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีมังกรสองหัวลองเอาใส่ให้นางก็ได้ครับ มันแรงอยู่นะฮะ หรือจะใส่นี่ก็ได้ครับ ใส่โกเลมก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็เสียข้อเสียคือ agility ต่ำนั่นเองนะฮะ โกเลมได้แค่ 10 เองนะครับ แต่ว่ามี Man Eater คู่กับบวก defense นะครับ คือจริงๆแล้วโกเลมมาใส่ได้กับทุกตัวนะครับ ที่จะเอาไปสู้ PVP นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับเยอะมากก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็น quick review สั้นๆนะครับในคลิปนี้นะฮะ ก็ส่วนเรื่องอย่างที่ผมบอกครับ CMR นะครับว่ากูมิไม่ยอมรับนะครับ แล้วก็เราจะไปต่อกันไหมก็ลองดูนะครับตัวผมเองว่ายังมองว่าตัวเกมยังมีความน่าสนใจอยู่ ฉะนั้นตัวผมเองก็จะยังเล่นต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆครับ <laughs> จนกว่าผมจะรู้สึกว่าตัวเกมมันไม่น่าสนใจแล้วนะครับ เมื่อนั้นนั่นแหละฮะ ที่ผมจะยอมปล่อยผ่าน ยอมเลิกเกมนี้จริงๆนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันด้วยกาชาเล็กๆน้อยๆของผมเองฮะ ก็คือกาชาโง่ของผมเอง <laughs> มีอยู่ใบเดียวครับ ถั่วไปวันละใบก็พอฮะ <laughs> ที่เขาแจกฟรีเนี่ยฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อาทิตย์หน้าในช่วงอะไรจะมาจะไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรัวท่านะครับ ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันเพิ่งวันที่เท่าไหร่นะ นี่อาทิตย์หน้าเพิ่งวันที่9เองครับ ตัวคริสต์มาสน่าจะยังไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเข้าก็ตัวใครตัวมันฮะ แล้วผมก็แอบลุ้นว่า F14 จะเข้ามาซ้อนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ เจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ บ๊ายบายครับ